ชีวิตเราจะไปยึดมั่นอยู่กับใครได้ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มาเข้ามาในครัวคุยกันเนาะ ขอเป็นกำลังใจนะคะสาวๆ เมื่อเกิดปัญหาชีวิตนะ อืม เราต้องตั้งสติและก้าวและแก้ไขไปทีละอย่าง ใช้เลยคำว่าชีวิตเราเนาะ บุญวาสนาโชคดี ถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือ โอ้ยใครมาพี่น้องเอ้ย เอ้ยอะ come on come on กำลังจะทำวิดีโอ
Ah.
ช้อปปิ้ง
Voor madame.
for madam กินวันเดียวเนี่ยมันจะกินหมดไหม
Yay.
แกนากีวัดอิสาลาเมา
Ja, die
โอ้ย
dikke ajuin. Ik zal die erin laten.
Ja, gebruik gewoon niet veel. อืมโอเค
Oké.
เฮ้ยนะ
Heb je die
ชีวิตใครพึ่งไม่ได้ยายจ๋าก็มีโอกาสได้พึ่ง ผัวตอนนี้นะคะอ่า
Max, heb je al gegeten? Worstenbroodje.
อย่ามามาทำวิดีโออะป้าเฮ้ยโอ้ยเบิ่งซื้อของมาฝากเมียพี่น้องเอ้ยบ่ได้เป็นการเป็นงานละมื้อเนี้ยอืมเออเฮ้อหัวใจไก่
Goed zo. Dank u.
thank you โอ้ยขอบคุณครับ Waarom zoveel kopen? ฮะ
Ja, ik kan in die diepvries doen, hè. Ik dacht
Pak die een groot in die fit die klein is boven. Die is genoeg. อือฮึปาดเนี่ยมันจะกินหมดไหมวันเนี้ย
Die champignon is goed. Ik heb deze voor jou.
อ่า Merry Christmas.
Dat zijn van die...
<laughs> Happy birthday to you.
Dank u.
Happy <laughs> birthday to you.
Cadeau.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Cadeau.
โอ้ยกระโดดเจอะอีกเป็นยาวกระโดดเจอะ
Oké. Cadeautje. Money, money, money.
<laughs> อ่ะอ่ะโอ้โห
Dank u.
โอ้โหโอ้ thank you โอ้ยกดตังมาให้มาม่าเหรออย่าโอ้ยกดตังมาให้เมียด้วยอ่า that's good <laughs>
Dank u, Ka.
โอ้ยชีวิตความสุขนะมีกันในทุกๆวัน วันนี้นี่คือความสุขที่เห็นได้ชัด พยายามสร้างทุกๆวันให้มีความสุขพี่น้องเอ้ยนะทุกพรุ่งนี้หรือสุขพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงเออว่าสิว่าวิดีโอเอาโงมาตรงนี้ไงๆนะฮะยังมีการและกันรักษาไว้ยังไม่สายไม่ว่าอันไหนไม่ถูกใจนะฮะหรือมันไม่ใช่ปรับเปลี่ยนให้รีบเคลียร์คุยนะป้าป้าอย่าเฮาไปแม่
Ja.
Hoeveel nog
Maar,
มากรักฉันไหมมากมากพะนะ
maar, niet nou.
นิดน้อยพรุ่งนี้พรุ่งนี้มอร์คอนอย่าอย่ารักหมาม่าไหม
Niet nou.
นิดน้อยพะนะ <laughs> นะคะ ปรับไปเคลียร์ไปคุยไปในทุกๆวันจริงๆทุกคนนะคะ ใคร
Ja, allemaal voor die vries dan.
อย่าโนเมาอย่า อันนี้ไว้ให้มา ม่าอันนึง
Die worst die al gesneden, die grote.
ยังเลยเอ้ย อย่าเนมดีโครสนะวิสดัน อือฮึ Dit is veel te veel voor vandaag de akte. Nee, binnen, binnen.
Maar niks, dat is goed.
Hier zijn aan.
Die spek.
Ah, daar, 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 in Pico. <laughs> เออ
Van die, die vriezen.
นะคะยายจ๋าเตรียม
Pak deze voor u dan nog.
ตัวทำ Ja, beter doe twee genoeg.
Ah, ik weet niet.
Denk dat. อือ ฮึ
Is nog een worst?
อื ม
Nee, het moet nog kleiner hier. Wacht, wat is... Ik had toch drie kleine worsten?
Ik weet het niet. อือฮึ
Wacht. Die is voor die vries alle twee?
Ja, die is één voor Fico. Oh, pak zo één eentje. Ja? อือฮึ
Ah, voilà. En deze allemaal diepvries.
โอเค อือฮึ Ja. Ja มันกินไม่หมดละที่รักเอ้ย
Die spinazie
แก๊กดูนี่ กินกันอะไรเนี่ย ปกติอาหารเวลาละมัสฟิโกอัก เตอร์
Frigo van achter, oké.
Thank you วันปะปะ
Graag gedaan.
ขากระดาน
Max, wil ik geen worstenbroodje hebben nu?
<laughs> วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแถมเป็นวันเกิดคุณสามี ตื่นตั้งแต่เช้าไปทำงานนะ ครึ่งวันแวะมาซื้ออาหาร ซื้อของรอ อันนี้ยายจ๋าก็จะเตรียมทำของพี่น้องขา ปลาแซลมอนสองแพ็ค
Nog warm, hè?
อ่ะหมูสามชั้นสี่แพ็ค โอ้โห นะปิ้งย่าง
Heeft Sassie al gebeld?
เดี๋ยวให้มามาคุยก่อน
Want maar
โอ้ยวิดีโอแบบวุ่นวายนะคะกระเป๋าอยู่นี่ป๊าป๊า
ik ga het even uitleggen, want ik moet.
วิดีโอแบบวุ่นวาย นะ
Geen van ons?
วุ่นวายแต่วัยวุ่นด้วยความสุข อืมยังมีกันและกันนะพี่น้องเอ้ยวิดีโอนี้กันรู้ไปทางใด สุขทุกข์อยู่ที่ใจเราเพียงพอเพียงพอใจนะเขาทำได้เท่าที่เขาทำได้ แต่อันไหนทำไม่ได้เราก็ปรับหักล้างเอาเด้อทุกคน เนาะอืม นี่แหละธรรมชาติของชีวิต ของแต่ละคนสีสัน ความสุข นะฮะเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทาสี อ่า ร่วมด้วยช่วยกันปรับทุกข์ปรับโศก ไม่ใช่เอาแต่มุมว่าเขาดีกับเรา แล้วเขาต้องดีตลอดไปนะคะดีดีกับเราเพราะเราถูกใจเนาะ อ่า วันนี้วันคริสต์มาสก็จะเป็นวันครอบครัว และเป็นวันเกิดของสามีครบรอบห้าสิบสามปี นางไปทำงานนางก็เตลิดซื้อของมาให้ยายจ๋าก็มีหน้าที่ทำอาหารนะคะรอลูกๆวันนี้ไม่เป็นอาหารฝรั่งนะคริสต์มาสปกติมันต้องเป็นอาหารฝรั่ง แต่ถ้าว่าเขาขอเป็นปัญญากี้กระทะปิ้งย่างยาวๆนะคะยายจ๋าก็จะต้มขนมจีน ทำน้ำจิ้มนะห่อผักสลัดด้วยแล้วแต่แล้วก็จะมีทั้งมัน อ่าทอดนะคะ รวมทั้งฝรั่งไทยเนาะ ผสมผสาน ทั้งไทยทั้งฝรั่ง แล้วก็มีทั้งปลาแซลมอนดิบด้วยว้าย <laughs> นี่แหละชีวิต ครอบครัวถ้ามีเรื่องทุกข์เข้ามาในหัวใจลองปลดล็อกและเปิดใจพูดคุยนะคะแต่ว่าเราก็อย่าไปจดจ่อเอาจนเนาะบางครั้งคำว่าเปิดใจพูดคุยมันจะมีอยู่สองแง่สองอย่างบางทีเราอาจจะได้เคลียร์หัวใจคำว่าเคลียร์หัวใจได้แน่นอนแต่จะถูกใจเราไหมไหม หรือไม่อันนี้คือผลที่จะวัดกับตัวเองถ้าเราเปิดใจพูดคุยกัน บางอย่างเขาไม่ยอมอ่อนลง เรามาหักล้างเลยว่าเออนะข้อนี้ยกให้เขาไป นะโอเคข้อหน้าเป็นของเรามันก็ต้องแบ่งปันกันไปแบบนั้นชีวิตคู่ไม่มีใครดีเกินร้อยไม่มีใครทำให้เราถูกใจได้ทุกอย่าง นะฮะอย่าหวังแม้กระทั่งตัวเราแท้ๆ เออเรายังทำให้คนอื่นถูกใจไม่ได้ถึงร้อยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นหักล้างห้าสิบห้าสิบเนาะพยายามนะคะอืมคำว่าแม่บ้านแม่ลูกอ่อน คลอดลูกใหม่อ่าฮอร์โมนหลังคลอด นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบหนักแน่นถ้าเกิดว่าไม่ได้ความอบอุ่นจากสามีหรือปัญหาชีวิตมันกำลังจะเหมาะ เข้ามาพอดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องก้าวข้ามให้ได้ก้าวผ่านให้ได้เพราะเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่แค่เราเพียงคนเดียวเปิดใจมองว่างๆโลกออนไลน์นะมาคุยกับยายจ๋าหรือจะไปดูช่องไหนก็ได้นะคะเพื่อที่จะเป็นพลังแรงผลักดันให้กับตัวเองว่าเฮ้ยข้อนี้เขายังแก้ไปได้ข้อนี้เขายังไปทางโน้นได้แล้วเราล่ะ ต้องทำยังไง เพราะคำว่าประชดประชันเลิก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 มันพูดได้ง่ายแต่การกระทำมันยากเพราะชีวิตในต่างแดนหนึ่งจดทะเบียนสมรสสองไม่ใช่ประเทศเราสามสิ่งสำคัญคือเรามีลูกอ่อนนะคะเออเนาะสติตั้งสติทนและปรับตัวแก้ไขเคลียร์พูดคุยกับสามี นะคะเออถ้าดูแล้วไม่ปลอดภัย ก็ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานหาเงิน เมื่อไหร่เราเข้มแข็งยืนหยัดได้ในข้างหน้าปรับแล้วเคลียร์แล้ว เราอยู่ด้วยกันไม่ได้เราก็จะได้มีแรงที่จะก้าว ไปข้างหน้าด้วยอย่างมีสติเพราะเรามีลูกต้องใช้สติให้มากๆเราไม่ใช่ตัวคนเดียวต้องใช้อดทนคูณสิบไม่ใช่คูณสองนะ <laughs> คูณสิบอืม นะวัดที่ใจวัดที่เงินในกระเป๋าเราวัดว่าเราไม่มีเขาเราจะอยู่ได้ไหมในต่างแดนคำว่าโอ๊ยทิ้งเลยเลิกเลยหอบลูกกลับบ้านเลยมันไม่ได้แบบนั้นมันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างพูดนะเขาไม่ยอมก็ไปไม่ได้เอาลูกหนีไปก็ไม่ได้แถมสำคัญเงินไม่มีในกระเป๋า เราใช้เงินกระเป๋าเขา เราต้องใช้คำอดทน ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนเอาลูกมาขู่ผัวไม่ได้คิดว่าฝรั่งรักลูกไม่ต้องห่วงเขาไม่ทิ้งลูกหรอกอืมไปเจอตับเดียวบางคนไม่เอาก็มี อย่าได้การันตีนะคะว่าเขา ฝรั่งรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบสูง เนาะรักลูกไม่ทิ้งลูกอืม แบบอย่างมีให้ดูเยอะนะอย่าหลงตัวเองอย่าใช้ข้อคิดนี้มางัดข้อฝรั่งโดยเด็ดขาด เอาตรงๆคนที่เรายืนอยู่เรารู้เขาจริง หรือยัง นะ นั่นคือความเป็นจริงของชีวิต จ้าสาวไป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 ต้มขนมจีนก่อน